เชิญร่วมบุญกฐิน สามัคคีที่ทุกคนตั้งใจ 21 พฤศจิกาเชิญทุกคนมาวัดสุวรรณวิชัย
ขอเชิญรวมบุญมหากุศลรวมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ณ วัดสุวรรณวิชัย ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ขึ้น9 ค่ำเดือน 12
งานบุญกฐินสามัคคี ต้องมาที่นี่วัดสุวรรณวิชัย
วัดสุวรรณวิชัยช่วงพรรษาที่ผ่านมามีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสคณะพุทธบริษัทจึงจะจัดถวายผ้ากฐินตามพุทธานุญาตเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสได้รับอานิสงส์แห่งกรานกฐินและให้พุทธศาสนิกชนได้รวมกันทอดถวายผ้ากฐินซึ่งถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
ขนุน
โดยปัจจัยอันเป็นบริวารกฐินที่ได้ในครั้งนี้ก็เพื่อบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะภายในวัดให้ถาวรมั่นคงสามารถใช้งานรวมกันทุกฝ่ายได้อย่างสะดวกและเป็นปัจจุบันจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาผู้มีใจบุญใจกุศลรวมเป็นเจ้าภาพกับกฐินสามัคคีของวัดสุวรรณวิชัยวัดสุวรรณวิชัยตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนทอดกฐินในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนี้พี่น้อง
วัดสุวรรณวิชัยควนขนุนจัดงานบุญไม่ค้ากำไร พระครูสุวรรณวิชาธรอยากให้ทุกคนมีความสุขกลับไป ได้อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้อง มากันนะพี่น้องวัดสุวรรณวิชัย
งานบุญกฐินสามัคคีประจำปีนี้ของวัดสุวรรณวิชัยตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนโดยมีกำหนดการดังนี้วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนวันทอดกฐิน 9 นาฬิกาคณะพุทธบริษัทพุ่มกฐินจากที่ต่างๆพร้อมกันณวัดสุวรรณวิชัย 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล
ลานตา
12 นาฬิกา 30 นาทีแสดงพระธรรมเทศนา 13 นาฬิกา
โน่น
ถวายผ้ากฐิน
อร่อย
พระสงฆ์อนุโมทนาตรวจนามเสร็จพิธี
ซุ้มอาหารละลานตาพาเพลินเดินชมชิมไออิ่มสำราญใจ โน่นนี่นั่นว่าอร่อยทั้งนั้นเพราะว่าทุกท่านทำมาด้วยความตั้งใจ
กฐินสามัคคีประจำปี ณ วัดสุวรรณวิชัย ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนี้ โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษา นายภูดิศ ชนะวันโน นายอำเภอควนขนุน นางสาวสอนอนงค์ ทรงสมพันธ์ นายอำเภอเมืองพัทลุง ดาบตำรวจวิทัศน์ ทองพูน นายกเทศมนตรีตำบลควนขนุน นายโชคดี จิตรัตนพงศ์ นายประกิต เพชรสุวรรณ นายบุญเสริม ดวงจันทร์ นายประจวบ บุรินทราภิบาล และนายริน คงดำ
ด้วยจิตศรัทธาเราจึงมาร่วมกัน บุญกฐินวัดสุวรรณ วัดสุวรรณวิชัย
ประธานจัดองค์กฐินโดย นายสัตวแพทย์สมชาย สุทธิกรัน คุณแม่ปิ่น คุณยงยุทธ นาคาวิโรจน์ คุณนิสากร ถาวโรจน์ คุณสมฤทัย พรหมเกื้อ คุณสุขสันต์ นาคาวิโรจน์ คุณสวนี พุทธหุ่น คุณสมชาย จุลพูน พร้อมทั้งครอบครัวเกรียงประดิษฐ์ และคณะพุ่มกฐินสายต่างๆ ตลอดจนหน่วยงาน กลุ่ม องค์กร พร้อมด้วยคณะพุทธบริษัท ผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคน ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ร่วมบุญ
สำหรับท่านผู้มีจิตศรัทธาที่จะตั้งโรงทานหรือว่าบูธอาหารเลี้ยงนักบุญ โปรดแจ้งความจำนงได้ที่วัดสุวรรณวิชัย หรือที่อาจารย์สว่าง พงษาปาน
การแสดงและรำวงกลองยาว เวียนครกก็มีให้ยืดเส้นยืดสาย บุญกฐินหนึ่งปีมีหนึ่งหน ขอเชิญทุกคนที่วัดสุวรรณวิชัย
อย่าลืม อย่าลืม มากันให้ได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสุวรรณวิชัย วัดสุวรรณวิชัย ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน พบกับบูธอาหาร โรงทานมากมาย ละลานตา การแสดงจากกลุ่มชุมชน รำวงกลองยาว วงดนตรีเวียนครก
เส้นยืด
ร่วมบุญกฐิน ณ วัดสุวรรณวิชัย ในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญร่วมบุญร่วมกุศลทุกท่านทุกคน ทั่วถึงทั่วหน้าโดยพร้อมเพรียงกัน
สามัคคีที่ทุกคนตั้งใจ 21 พฤศจิกา เชิญทุกคนมาวัดสุวรรณวิชัย